โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ศรีๆ สิทธิพระพรบวรแวนวิเศษทันดีเลเตโชชยตุภวังชยมังคลาปุนแปลงดีเลิศแล้ว พาควันแจวโยกโยมา มีทั้งเท้าพญาเสนาและอำมาตย์ ทางนางปาดและปุโรหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพำพร้อม เฒ่าแก่มานั่งล้อมสาธุการ บริวารหลายเรือลางมาโฮมนาง อยู่ซ้อนล้อนตาอ่อนซ้อนบุญไหลหลากบ่พันพางไปไกล มาโฮมใจ สมเสื่อนย่อโยกเยินมงคลให้เป็นผลแผ่สร้างธุระอ้างความดี ร่วมกันกระทำลาบายศรีเพื่อให้เป็นมังคลาดิถีอันวิเศษ บารมเหตุแห่ง มหามงคลมหาบุญอันบานแบงได้ตกแต่งพันบายศรี บารมีศรีสมโพธิศรีวิโรจน์ทรงสงาม มหาวิทยาลัยมหาสารคามตำต่อเอาใจห่อหุ้มขวาน บ่ละวนทวนที่น้องและพี่มวลมา ตามภาษามันแกนใส่เป็นแวนโสภารวมกันมาหักหอผูกแขนนอต่อสายแน่น อวกสายแขนแสนล้านสายหักน้องไม้เหลือกันนานาห่วมกันมาลีไลทั่วเขียนคายแห่งโมสารคาม หัวบุญตามบังเกิดงามแผ่วเผินผู้คา มีปัญญาล้ำเลิศกำลังเกิดดังไพศาล สร้างสมภารกลางแก่ เป็นยอดแห่งมหาชัยปัญญาไว้ ใส่ซอง เดินตามปองมาคาจบปริญญาสมมุ่งมานขอประการ แผ่ความดีหอดุษฎีนักปราชญ์งามวิลาสใสแสง พาลาแย่งทรงผลให้โลลับได้ สมดังปณิธาน บุญบันดาลผสมโชคให้สวงเวน พาง งามใจไหลเผิดแผ้ว ขอพระคุณไตรรันแก้วทั้งสามจงนำตามปกเก่าเกต ธรรมาดวงวิเศษน้อมนำพาขอให้นักศึกษาสารคามให้ประสบพบพานแต่ความสุขเกษม วันทนาสถาพรบวรนานจำเนียนวานตามนิรันทิติการถึงยาวนานสืบต่อไป ก็ผู้เทิน มาบัดนี้มหาวิทยาลัยมหาสารคามพร้อมด้วยคณาจารย์และนักศึกษา มีความยินดาสีสวยเสื่นงามล้นเลือนใสดีจึงจันประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญสมโภชทุกฝ่าย มีแต่ความประโมทสมเสื่นปีดา เจิงจันหาพานบายสีวิจิตรบรรจงดีสีผุนพาน ตั้งเหนืออาจแทนบูชาจึงได้ค้นไขว่หา สามพานมีทั้งหัวมันและหัวเผือกเลือกเอามาได้แม่นมันงูจนโจนั่นแม่นบักเผาส่องโซตั้งไว้ล้อมเลียนพามี สังกุณา ไก่ผู้ อกแต่งใส่ตกสวยรวยงามอวยห้วยเลิศแล้วเรา เหล่ากองแก้วใส่ผ้าควันนาสัพพสารอาหารมีหลายหลาก หาได้มา ป่ามวนมา ตกแต่ง ใส่ผ้า ป่าไว้เทิงเสือตั้งแม่นเมื่อรองยำนี้ นี่จังแม่น เสียนสาย บ่เศร้า มาบัดนี้จึงอาราธนาอาจารย์เจ้าผู้องอาจผู้ฉลาดมานั่งอาจเอิญเชิญขวานว่ามาพาลา น ยาสาเชิญเอาขวัญอ่อนลาดาลกา น้อยอ่อน เชิญ ยื เชิญเอาขวัญดนเท้าให้ไว้ฝ่าว ให้ดาวมา ให้ดาวมา มา เดินเด้อ ว่ามันเยอะขวัญเอ๋ยให้เจ้าเชิญเอาขวัญนอนหน่อยละอ่อนตีนแดงเชิญเอาขวัญนางแพงให้ด่วนมายาสาเชิญดังขวัญหาขวัญตา เยี่ยวกองกอง ขวัญ ขวัญเจ้ากาลบันภาคบ้านด้วยนานแล้ว ให้เต้ามา ให้เต้ามา มา เดินเด้อ บานว่าหอดเดือนสามลมพัดสีมาเต่าตองหอดเดือนอ้ายเดือนน้องลมสีตองบาดสีเต่าหนาว มาเป็นเสีย วอยวอย วอยวอย ยค่อยสีคำมาแล้วนะขวัญเอ๋ย บาดว่าอ่อนเดือนห้า เมษายน ต้นปี ใหม่มาแล้วแสงอาทิตย์พันแห่งไห้แมงขี้ไห้พันแห่งตอมฟังเสียงนกน้อยน้อยห้องกินกาละสังกาวละเอละขอนขันบินเมื่อนอนสิโอ้ยคนไกวนอมกูก็ครู ตัวเว้ยมันเส วา ตัว เว้ยตัวเว้ ยมาแล้วนะขวัญเอ๋ย ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย30ขวัญไก่มาม้วนเห่า90ขวัญไก่มาอยู่เสือมาอยู่เหนือในเคียงทั้งขวัญแข่งไก่มาสมแข่งอยู่ลีลาลีลา ทางขวัญขาไก่มาสมขาอยู่ลีลาลีลานขวัญเที่ยวกลางคืน อยู่น้ำน้ำเนื้อเนื้อ ว่ามาหา เยอะ วันละโอ้ กินเขาผีให้ควันเจ้านี่หากออกสาเดือ เกี้ยวหมากผีควันเจ้านี่นะคายให้เจ้าขึ้นมาได้ดอกทองเป่า มากินข้าวกำเกลือ ดอมตาเจ้า ละสา อยู่ ว่ามาเยอะขวัญเอ่ย อันขวัญเจ้ามาถึงแล้วแก้วแก่นในสดสีว่าแน่เด้อปัญญามีให้สดใสกะว่องไวดอกทั้งแก่ อย่ามีแว่ดอกทางเดียวยามเดียวเดินทองได้บายสีรับน้องให้บุญปองว่าซอยสู้อย่าได้มีหมอปูหดอูดอกกายใจให้สดใสส่องสีกระพองบารมีลำ พุนพาธรรมแม่น้ำคำ คุณพระพุนในน้ำคำคุณพระธรรมแม่น้ำเลื่อมคุณพระสงฆ์องค์ยอดเยี่ยมไม่เทียมข้างอย่าห่างเคียง ว่าดึงเดิมเดินเดิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์ยอดเยี่ยมกะสิ่งอยู่ดองแดนใดปวดประสิทธิ์พรชัยกะดังไม้มุงนำพระดุงดอกโยโย นำสู่น้องใหม่ปัญญาใสส่องแจ้งกะแสงเหลื่อมดอกสองสี ในกาลมือนี้ให้สีเด่นดอกเพ็ญงามมหาวิทยาลัยมหาสารคามกะส่องตามดอกน้ำสี จำใบเสียน้ำให้ใจลายคือน้องใหม่ ได้เข้าสู่มหาวิทยาลัยปัญญาใสส่องแจ้งแรงเศร้าอยู่เย็นขอเลือเข็นอย่ามาใกล้เว้นเลือพายให้ไกล ห่าง มีแต่สุขอยู่สั่งอย่าไหลลางว่าห่างหนีตั้งใจเที่ยงที่ลีสื่อสาสารในใสงามมหาวิทยาลัยสารคามให้ของงามตามแก้วมีหลายแนวร้องสรรสร้างนำพางให้ชี้ ปอง นางศึกษาอายและน้องให้มาของดอกเกี่ยวกัน เมียอยู่หลายบอนบันปันแต่งดอกแสงสีสร้างแต่คุณงามความดี คนโค มบ่มคุณนาคุณลำสมดังคำไม้มุง คุณของกองข้าเจริญไว้ก้าวนานอย่ามีสาดอกตำถอยทั้งผู้ใหญ่และผู้น้อยอดสาคอยกระทำเพียรกระทำเพียรในเสถียรสถาพรตอนบุญในน้ำอยู่ ให้ น้ำสู่ นำซ้อน ให้นำซ้อน ให้นำส่งเด้อ สมประสงค์มาดมุ่งผดุงอยู่ให้ผ่องใส สำเร็จได้คู่สู่แนว ให้เป็นแก้วแม่นผ่องสีพละสร้าง จงเจริญพละสร้าง จงเจริญ เดินเด้อ ว่ามาเยือ ว่ามาเยือง เยือ ขวัญเอ๋ย จัตตาโร ธัมมา วุฑฒี ธรรมทั้งสี่ประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ อาโรคยาอันถ้วนห้า ปฏิภาณอันถ้วนหก ปฏิปทายาอันถ้วนเจ็ด จงเสด็จลงมารักษาทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณาจารย์นักศึกษาทุกถ้วนหน้า ทุกตนทุกคน ให้มีแต่ความสุขเกษมวัฒนาด้วยอายุ วรรณัง สุขัง พลัง ขอให้ตั้งเที่ยงมั่นดอกดอม ท่านจงเจริญขันดอมท่าน จงเจริญน้องโอ้ย นอนนอ สาธุ สัพเพพุทธา พลปัตตา